หลังจากใช้เทคโนกรีนและไบโอกรีนแล้วเนี่ย เรามีผลผลิตอย่างไร เจ้าของเขา คุณ นิสารัตน์เนี่ยแกบอกว่า ได้อยู่ที่150 บาทถึง200 กว่าบาท ตอนนั้น หลังจากมารู้จักเทคโนกรีนและไบโอกรีนแล้วผลผลิตของน้ำยางเดี๋ยวนี้จะได้อยู่ที่500 600 กว่าบาทแต่ละวัน ครับตอนนี้ผมได้มาเจอกับเจ้าของสวนคุณนิสารัตน์แล้วเดี๋ยวผมจะถามความรู้สึกของเขาว่าเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้ก็พบกับคุณสินสารัตน์ครับผม หลังจากที่ว่าคุณนิสารัตน์เนี่ย มาเจอกับเทคโนกรีนและไบโอกรีนฉีดพ่นหน้ายางแล้ว10 กว่าวัน มีความรู้สึกอย่างไรกับน้ำยาง
พอใจค่ะก็ดีว่าน้ำยางมันออกเพิ่มขึ้นแล้วก็เบี้ยก็ได้เยอะเยอะมากกว่าเดิม
เมื่อก่อนนี้ได้อยู่ประมาณวันละเท่าไหร่ครับผม
วันละ400กว่าบาทตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นวันละ800กว่าบาทนะคะ
ครับผม มีความรู้สึกพอใจในปุ๋ยและมั่นใจ ในปุ๋ยตัวนี้ไหมครับผม
พอใจมาก ค่ะ
แล้วครับผมตอนนี้ก็ เราก็ได้สัมภาษณ์คุณนิสารัตน์แล้วแกก็บอกว่าแกพอใจแล้วจะใช้ ปุ๋ยตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าบริษัทจะเลิกการผลิต สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนส่วน EP หน้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งเป็นยางที่ว่าเพิ่งลงใหม่ครับผม